มีรักแฟนผู้ชมที่เคารพรักช่วงนี้พบกับการไล่ลำถวายมือด้านหน้าเวทีการแสดงครับ
มีแต่ความสวยงามสู่ด้านหน้าเวทีการแสดง คำโบราณเคยกล่าวไว้ว่าไปให้ลามาให้ไหว้ เรามีงานการแสดงเปิดฉากทำการแสดงกันที่ไหนต้องเคารพรักต่อทุกๆสถานที่ทุกๆสถาบันที่เราไปทำการแสดง ทีมงานพระเอกเทพดำรงวงศธร น้องซันไมทองคำ ส่งศิลปินฝ่ายนางออกไร่ลำถวายมือ เพื่อสักการะแด่บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่หลวงพ่อทุกๆพระองค์ที่อยู่ภายในลานวัดแห่งนี้ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเจ้าทาง พระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคา บารมีสารตาสารยายบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณโน ครูบาอาจารย์พ่อแก่ทุกร้อยแปดพระองค์เจ้าของที่เจ้าของทาง ค่ำคืนนี้พระเอกน้องซันไมทองคำได้ทำการแสดง ขอให้อย่าผิดพลาดประการใดขอให้มีแต่ความร่ำรวย แฟนๆผู้ชมทุกๆสถานที่ ที่มาชมลิเกคืนนี้ ก็ขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง ให้ไหลมากองบนหัวบันได อย่าเจ็บและก็อย่าจน รวมกับทีมงานการแสดงขอให้มีงานการแสดงเล่นกันเยอะๆขอให้มีงานการแสดงเล่นกันทุกๆคืน พ่อค้าแม่ค้าแม่ขายทุกท่านทุกร้าน ขายที่ไหนก็ขอให้ขายดิบขายดีสาธุสาธุสาธุ กราบขอบพระคุณอีกครั้ง นะครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ที่มาประดับเกียรติเป็นแรงใจแรงใจค่ำคืนวันนี้
กราบขอบพระคุณทางด้านคุณณรงค์ศักดิ์คุณสุดใจประสบบุญนะครับ ซึ่ง ติดต่อทีมงานการแสดงของน้องซันมาเปิดฉากการแสดงในรอบค่ำคืนนี้ ฝากคณะกรรมการฝากทุกฝ่ายด้วยนะครับกับผลงานการแสดงของศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดในรอบค่ำคืนนี้ครับ คืนนี้พบกับศิลปินร่วมสามสิบกว่าชีวิตครับพร้อมจะเสนอออกด้านหน้าเวทีการแสดงให้กับแฟนผู้ชมได้รับชมกัน คืนนี้พบกับดาวตลก เฮงเฮงครับเป็นลูกชายของ คุณพงษ์เดชเชิญยิ้มครับคืนนี้พบกันอย่างแน่นอนครับกับเฮงเฮงเชิญยิ้มครับ ซึ่งเป็นทายาทของทางด้านคุณพี่พงษ์เดชเชิญยิ้ม
เชิญเชิญ ขอมอนิเตอร์ตัวนี้หน่อยจ้า เชิญเชิญยิ้มหน่อยนะจ้าศิลปินจ๋า เชะ เชะ เอ๊ะ เอ๊ะ เชิญเชิญ
ยังไงชมลิเกคืนนี้ครับชมกันให้จบกันในท้องเรื่อง นะครับอย่าเพิ่งลุกหนีกันไปไหนใครชมลิเกจบกันในท้องเรื่องขอให้ถูกหวยร่ำรวยทุกท่านทุกคน วันนี้ค่ำคืนนี้ศิลปินในทีมงานการแสดงร่วมกับทีมงานวงดนตรีปี่พาทย์ พร้อมทั้งคอนวอยรวมเจ็ดสิบกว่าชีวิตครับ ค่ำคืนวันนี้ขอบคุณไปยังคณะแม่ครัว ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีพร้อมกับข้าวข้าวหวาน กราบแทบเท้าขอบคุณเป็นอย่างสูงบารมีพระเจ้าภาพเปรียบพระคุณหลวงพ่อ จะดลบันดาลให้ลูกศิษย์ลูกหาจงมีแต่ความสุขทุกท่านทุกคน เชฟเชฟ ชะ ชะ
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินฝ่ายนางเลยครับ จบจากชุดนี้แล้วเราจะเปิดฉากการแสดงเรามีของขวัญของฝากให้กับบรรดาพี่รักแฟนผู้ชม ช่วงนี้พบกับการ โชว์ได้หน้าเวทีการแสดงของเราชมนะ น้องสันยุคข้าวเรคคอร์ดเชิญรับชมครับท่าน พบกับโชว์ชุดสยามศิลปินสยามครับ ขอเสียงซาลงเองหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือเป็นขวัญกำลังใจให้กับโชว์ครับ
กราบพระคุณครับเสียงปรบมือที่มอบให้การโชว์ชุดนี้มีแต่ความสวยงามมอบเป็นพิเศษให้กับท่านคณะเจ้าภาพนะครับพร้อมแฟนๆผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านพี่น้องที่มาชมประเกตเป็นเชียร์แรงใจค่ำคืนนี้กับทีมงานเทพดำรงวงศ์สะท้อนน้องซันไมค์ทองคำเราจะไม่ลืมพระคุณของท่านความสนุกสนานในแบบฉบับของลิเกไทยคืนนี้ให้ความรักความเมตตาความสงสารต่อทีมงานการแสดงกราบพระคุณอีกครั้งท่านคณะแม่ครัวทุกท่านนะครับที่ทำอาหารหวานข้าวให้การต้อนรับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเวทีวรติวิพาทและก็ลิเกของเรากราบแทบเท้าขอบคุณเป็นอย่างสูงอาหารหวานข้าวอร่อยทุกอย่างเลยแม่จ๋าและช่วงนี้อัครสถานแห่งความบันเทิงจากนี้ไปทีมงานการแสดงลิเกมั่นยุ้งข้าวเรคคอร์ดหัวพอยร่วมให้การสนับสนุนเทพดำรงวงศธรน้องซันไมค์ทองคำวรติวิพาทสอสิทธิชัยฉากไฟแสงสีเสียงโดยทีมงานของคุณสมหมายใจเดียวลงวาพาแขกแจกจ่ายผู้แสดงณโอกาสบัดนี้
ขอบคุณมาก
สุดยอดและผลงานการแสดง เริ่มแล้วจ้ะแม่จ๋า
อาชีพลิเก มันไม่โกเก หรอกน้อง ถึงเวลา รำร้อง เลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันไป ดีกว่าเป็นโจรเที่ยวจี้เที่ยวปล้นใคร ใคร ช่วยอนุรักษ์ กันไว้ เป็นแฟนอย่านาย หน้านี้ ปากร้องมือรำอาชีพประจำ ของเราโปรดจงเห็นใจ เธอสาว อย่ามองพวกเรา ต่ำช้า มีงานมีเงิน แฟนๆไม่เหมือนมองมาช่วยเป็นแรงใจ เธอจ้า อย่าเพิ่งนินทาว่า กัน ผม เป็นลูกพ่อแม่ รักใครรักแท้ ไม่แปรเปลี่ยนผัน ไม่จนน้ำใจ หากรักใคร รักนานถ้าเป็นแฟนสงสาร รักผมไม่นาน ได้ไหม ไม่ลืมพระคุณที่เมตตารุณมาเนิ่นนาน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินหน่อยครับ
ขอฝากเอาไว้ ผลงานสมมาตรฐาน สีไทย แต่ชีวิตจริง ไม่เคยพลาดพิงใครใคร ถ้าเป็นแฟน เห็นใจ มีไหม สาวใด สนใจ ลิเก
บริษัทยุ้งข้าวเรคคอร์ดเวิร์คพอยต์เอนเตอร์เทนเมนต์ร่วมในการสนับสนุนเทพวงศธรน้องซันไมค์ทองคำเฮ้ ฮัทเชย
เฮ้ยฮัชชา น้องสั่งยุงข้าวและของ แสดงเลยจ้า เฮ้ยฮัทเฮ้ยเฮ้ยฮัชชา น้องปุยปีนุชน้องหมิวเขมจิรา มาพร้อมไหมจ้าแม่จ๋า และน้องปริยาหงเงิน
ความรักของกูจนล้นจากใจ ไม่มีความหมายรักใครไม่มีราคา จากนี้ก็มีแต่น้ำตาไม่จะไม่ปรารถนาแม้แต่ว่าข้าจน
โอ้น้ำไฟ มาเห็นให้พอ
จ๋าจ้าเอ๊ะเอ๊ะ
ที่ทำความร้อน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 เต็มทน อกเอ๋ยเกิดความกลัวยากจนจิตข้าอุชาตรนน้ำมนต์เป็นเจ้าหัวใจ
เพิ่งรู้ว่ามีรักออกแค่พักรักละลายฟังเสียงเศร้าของโศกมันดังโยกเนจะไปทิ้งพี่อยู่เดียวได้คำนี้พี่จะนอนในอยากจะขาดคนที่ใจฝากไว้อยู่ในเนื้อทอง
วาสนาน้อยเกิดมาน้อยสุดอาแต่รำพันที่มาคนยังไปครองอกช้ำถึงคะเนนภาพลงมองที่หนึ่งภาวาวีร้องให้ข้าปกครองรักตัว
จ๋าจ้าเอ๊ะเอ๊ะ ความรักของกูจะล้นจากใจ ไม่มีความหมายรักใครไม่มีราคาจากนี้ก็มีแต่น้ำตาที่จะไม่ปรารถนาแม้แต่ว่าข้าจน
โอ้น้ำไฟ
เอ๊ะเอ๊ะ
มาเห็นให้พอที่ทำความร้อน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 เต็มทน
จ๋าจ้า
อกเอ๋ยเกิดความกลัวยากจนจิตข้าบูชาตลนน้ำมนต์เป็นเจ้าหัวใจ
รู้ว่ามีรักออกแค่พักรักละลายฟังเสียงเศร้าของโศกมันดังโยกคะแนนจะไปทิ้งพี่อยู่เดียวได้คำนี้พี่จะนอนในอยากจะขาดคนที่ใจฝากไว้อยู่ในเนื้อทอง
วาสนาน้อยเกิดมาน้อยสุดทาง
จ๋าจ้า
แต่รำพันที่มาคนยังไฟกองอกช้ำถึงคะแนนภาพลงมองที่หนึ่งภาวาวีร้องให้ข้าปกครองรักตัว ชวนชมลิเก เล่นเข้ามา
แขกสวยๆน่ารักน่ารักในทีมงานการแสดงครับ